สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัววันนี้อยู่กับอาร์มนะครับ กับคอนเซปต์ Diet Series นะครับคุณผู้ชม วันนี้อาร์มมีอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่จะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยลองไปทำที่บ้านดูนะครับ เมนูนี้อยู่ท้องนะครับ แล้วก็ชื่อเมนูเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องว่าโอ้ยอยากกินจังเลยอะไรอย่างนี้ หรือไม่ <laughs> เมนูนั้นก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นบุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมนะครับ ตัวแรกเส้นบุกครับพระเอกของเราวันนี้นะครับ อาร์มใช้เป็นเส้นบุกสีขาวๆอย่างนี้นะครับ เส้นใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวนี้ครับ ส่วนผักก็จะมีถั่วงอกนะครับคุณผู้ชม บรอกโคลีครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็แครอทนะครับ หั่นเป็นชิ้นท่อนยาวประมาณหนึ่งนิ้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ เอาไว้ทำน้ำซุปนะครับ แล้วก็เอาไว้ลวกผักด้วยนะครับ ไข่ต้มครับ ต้มให้เป็นยางมะตูมอย่างนี้นะครับ จะน่ารับประทานมากนะครับ ซอสปรุงอาหารครับ สำหรับทำน้ำซุป ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็รากผักชีทุบนะครับ ทุบนิดนึงเพื่อให้กลิ่นมันออกมานะครับโป๊ยกั๊กครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นกระเทียมเจียวนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นกระเทียมเจียวที่แช่ในน้ำมัน คนที่ไม่อยากจะใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันอาจจะมันเลี่ยนเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ ครับ ก่อนอื่นจะลวกนะครับ ลวกผักลวกเส้นเนี่ย อย่าลืมเตรียมน้ำเย็นเอาไว้ช็อกผักด้วยนะครับ เพื่อที่จะหยุดให้มันสุกแค่นั้นนะครับ ถ้าเราไม่ช็อกเนี่ย ผักมันจะสุกสีมันจะเปลี่ยนนะครับ เราต้องการให้สีมันยังสวยแล้วก็ยังคงความกรอบของตัวผักอยู่นะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์นี่คุณผู้ชม ถ้าบ้านใครไม่มีก็ใช้ตะแกรงหรือว่ากระชอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีที่ลวกนะครับ อามก็จะลวกเส้นก่อนนะคุณผู้ชม ลวกเส้นบุก อ่าใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลวกไปเลยครับ อาจจะใช้ช้อนคนนิดนึง นะครับ วันนี้เราจะ ลดปริมาณ เวลาในการทำนะครับคุณผู้ชม จะได้แบบไม่ต้องหลายขั้นตอนมากนะครับ เราจะเอาน้ำที่เราลวกผักลวกเส้นนี่แหละครับทำน้ำซุปต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวคิดว่ามันจะยุ่งยากอย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่จริงไม่ยุ่ง นะครับ เตรียมแค่นี้ โอเค อาร์มลวกให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ส่งน้ำขึ้นมานิดนึง แล้วก็พักไว้ในถ้วยเลยนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปแช่น้ำเย็นก็ได้นะคุณผู้ชม พักไว้เลยนะครับ โอเค หนึบมาก เส้นบุกหนึบมาก อ่ะ พักไว้นะครับ จากนั้นก็ลวกผักเลยครับ อ่า เลือกลวกตัวแครอทก่อนดีกว่า ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ขอลวกหมดเลยแครอท ไม่เยอะมาก โอเค เห็นไหมครับ วิตามินที่มันละลายในน้ำเนี่ย มันก็อยู่ในน้ำครับคุณผู้ชม แล้วเราก็ไปทำน้ำซุปต่อไป คุณค่าทางอาหารก็ยังเหลืออยู่นะครับ อืม แป๊บเดียวครับ แครอทสุก จะได้ยังมีความกรอบอยู่ แล้วก็ช็อกน้ำเย็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม แช่ในตัวน้ำเย็น แล้วก็พักไว้เลย อุ้ย น้ำแข็งติดมา นะครับ พักไว้เลย อาจจะเอาทิชชู่รองนิดนึงก็ได้นะครับ พักไว้ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นบรอกโคลีครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อืม โอเค บรอกโคลีก็สุก สุกง่ายเหมือนกัน เพราะว่าอาร์มหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้ว ช้อนน้ำเย็นแป๊บหนึ่ง นะครับ บางคนนี่บอกว่าน้ำเย็นเป็นยังไงครับคุณผู้ชม ก็คือเอาน้ำแข็งกับน้ำเปล่าไว้นะครับ ผสมกัน บางคนนี่เอาแค่น้ำเย็นที่อยู่ในในตู้เย็นมาใช่ไหมครับ พักไว้แป๊บเดียวมันก็ไม่ค่อยเย็นแล้วครับคุณผู้ชม ยิ่งมาโดนของร้อนที่เราลวกเสร็จอีกเนี่ย น้ำก็จะไม่เย็น จัดนะครับ คุณผู้ชมต้องใช้น้ำเย็นจัดเนาะ โอเค สุดท้ายครับ ถั่วงอก อ่า ใส่ลงไปเลย นะครับ ถั่วงอกนี่ก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ คุณผู้ชมต้องระวัง ส่วนถั่วงอกเนี่ย ต้องระวังพวกสารฟอกขาวนิดนึงนะครับ เพราะว่า จะมีการใช้สารฟอกขาวเนี่ยแช่ตัวถั่วงอกเพื่อให้มันขาวอยู่เสมอนะครับ คุณผู้ชม อย่าเลือกให้มันแบบขาวจัดๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่า มันจะ มีสารปนเปื้อนในอาหารอยู่นะครับ อืม โอเค ไม่ต้องให้มันสลดมากก็ได้นะครับถั่วงอก ยังคงความ ขาว อย่างนี้อยู่ โอเคครับ แล้วก็แช่น้ำเย็นแป๊บหนึ่ง โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวลวกผักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำซุปกันครับ ครับตอนนี้นะครับลวกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้นะครับ ต้มน้ำต่อไปครับให้เดือดจากนั้นก็ใส่ตัว รากผักชีนะคุณผู้ชม ใส่ลงไปเลย สี่อันเลยนะครับสี่รากเลย จากนั้นก็เป็นป่วยกั๊กนะครับ ใส่ลงไปเลย ให้มีกลิ่นอายของเครื่องเทศด้วยนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสครับ เริ่มจาก ซอสปรุงอาหารนะครับ เมื่อกี้เราใช้น้ำประมาณสี่ลิตรนะครับเราก็จะใส่ซอสปรุงอาหารประมาณสี่ช้อน วันนี้น้ำซุปเราจะสีเข้มนิดนึงนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ต่อไปก็เป็นซอสหอยนางรมครับ นี่เราจะเอารสชาติจากสองตัวนี้นะครับ นี่ตวงมาพอดีสี่ช้อนพอดี มีแถมนิดนึง นะครับ จากนั้นก็ต้มต่อไปสักพักหนึ่งนะครับให้น้ำซุปของเราเข้มข้นนิดนึงนะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ครับคุณผู้ชม วิธีสังเกตก็คือสังเกตตัว รากผักชีได้ครับถ้ามันเริ่มสลดแล้วแสดงว่าน้ำซุปเราได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดเส้นบุกแล้วก็ผักใส่ถ้วยรอเลยนะครับเดี๋ยวเราตักน้ำราดสุดท้ายครับ ครับตอนนี้นะครับน้ำซุปอามได้แล้วนะครับยังร้อนๆอยู่เลยคุณผู้ชม แล้วก็อามก็จัด เส้นนะครับเส้นบุกแล้วก็ผักต่างๆเรียงไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อามก็จะใส่น้ำ ซุปของเรานะครับคุณผู้ชม เหมือนน้ำซุปตุ๋นยาจีนอะไรอย่างนี้เลยคุณผู้ชม อารมณ์เดียวกัน แล้วก็เทใส่ลงไปเลยครับ นี่ สีตัดกันสวยงามครับ ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว แล้ววันนี้นะครับอาร์มก็ยังมีนะครับ กระเทียมเจียว โรยตรงนี้นิดนึง ไม่อยากอ้วนก็กินแต่กระเทียมไม่เอาน้ำมันนะครับ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับ ไข่ต้มสัก ครึ่งฟองใส่ลงไปเลย ขอเติมแครอทอีกนิดนึงนะ เพิ่มกากใยอาหารให้กับ ร่างกายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นบุกนะครับคุณผู้ชม น่าทานจังเลย <laughs> สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ FoodTravel ดอท ที วี นะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้สวัสดีครับ ตะเกียบมาตะเกียบ บ๊ายบาย